โอเคอย่างที่ผมพูดไปในคลิปของรถธรรมดา211นะครับว่านายสถานีรถไฟเนี่ยสั่งให้ผมหยุดถ่ายคลิป นะครับแต่ผมจะไม่เลิกถ่าย จนกว่าผมจะตายนะครับและไม่ได้มายืนตรงนี้ จำคำพูดผมไว้ นะครับ คนเราเกิดมาเนี่ยก็ต้องมีบุญนะครับ นะ สะสมบุญเยอะๆเนาะ เพื่อที่จะได้ให้ตัวเองเนี่ยพอตายไปแล้วเนี่ยจะได้ไปสู่สวงสวรรค์ที่ดี นะครับไปเป็นเทวดาเอ่ย อะไรกันนางฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับนะผู้หญิงก็จะเป็นนางฟ้า นะครับนะ ส่วนผู้ชายอย่างเราก็จะเป็นเทวดา นะครับบรรลุธรรม นะครับตอนนี้ผมพยายามที่จะเป็นคนดีอยู่ และผมไม่อยากมีเรื่องกับใครด้วยนะครับ คือกลางคืนเนี่ยพอหลังจากที่ปิดโทรทัศน์ปั๊บผมจะนั่งสมาธิ นะครับประมาณสัก 5-10 นาที แล้วก็บางครั้งก็มีสวดมนต์ด้วย นะครับ โอเค ผมไม่อยากมีเรื่องนะ ผมพยายามทำจิตใจให้สงบ ตอนนี้จิตใจผมสงบแล้ว ตราบใดที่ผมมีลมหายใจอยู่ตรงนี้ผมมาถ่ายรถไฟให้ท่านผู้ชมเห็นแน่นอนแต่ถ้าเมื่อใดที่ผมตาย นะครับถ้าเมื่อใดที่ผมตายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยหมายความว่าผมไม่ได้มายืนถ่ายรถไฟตรงนี้ เป็นวิญญาณนั่นแหละนะครับ แต่คนเราก็ไม่รู้เนาะว่าตายไปจะได้ไป สวรรค์หรือนรกนะครับ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าจะทำดีมากขึ้นหรือทำชั่วมากขึ้น นะครับ มันอยู่ที่ตัวเรา นะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็นั่ง สมาธิประมาณ 5-10 นาที นะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยบรรลุธรรม ไม่ยึดติดกับเรื่องอดีตเอาแค่ปัจจุบันก็พอ นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสะสมบุญเยอะๆนะครับทำบุญเข้าวัดนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ตนเองเนี่ยมีความสุข นะครับกับการที่ ชีวิตที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยนะครับให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับ เพราะว่าต่อให้เราตายไปเนี่ยแม้ว่าตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเราทำบุญเยอะๆเยอะมากนะครับเยอะจนแบบว่า เราเหมือนเป็นพระองค์หนึ่งเลย นะครับ ผมจะไปสวรรค์ให้ได้โดยการทำความดีเก็บขยะช่วยเหลือผู้อื่น ผมจะไม่ทำบาปอีก ถ้าทำบาปเนี่ยตกนรกแน่นอน ผมจะไม่ตกนรกเด็ดขาด โอเคมาแล้วครับ109ขอโทษนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ109กรุงเทพเชียงใหม่ ฮิตาชิทางขบวนอีก ฮิตาชิ4511บพหลายเสือมาด้วย
ผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
109ครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงที่เรียบร้อย ขบวนรถที่2ที่ชานชาลาที่1เป็นขบวนรถพิเศษเรื่องที่ชานชาลาที่109รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ชานชาลา 1 ชุมทางปลายทางที่บริเวณ
109นะครับ บอกแล้วนะครับจะไม่หยุดถ่ายจนกว่าจะตายนะครับ
ขบวนรถในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วที่ชานชาลาที่109รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจึงรถส่งผู้โดยสารที่สถานี บางนาสถานี
โอเค
เป็นสถานีต่อไปทางจาก
ก็ ล่าช้ามาไม่เยอะเลย นะครับ วันนี้สุดยอด เลขเดียวนะฮะเดี๋ยวบอก โอเค ออกไปอย่างสวยงามนะฮะ109วันนี้ล่าช้ามาไม่เยอะ เลขเดียว